ตุลเหมือนกัน ราศีตุลเหมือนกันด้วย รวย รวยรวยรวย
ของหนูราศีมีน
ประเภทประเภทมีนนะ
มีนอันนี้ธนู
ธนูก็ปีเดียวกันราศีเดียวกันกับเฮีย ปี แต่ว่าถ้าเป็นปีเลยอะถ้าตามปีเลยอะ ถ้าตามตามเดือนเนี่ยก็คือเก๋าแล้วเนี่ย
อ่า เฮงอยู่แล้วเรา
แม่แม่ยังบอกเลยเมื่อวานที่เรามากันอ่ะ โอ้ยขอไป เมื่อวานที่เรามากัน น่ะ แม่บอกว่าพวกลูกหลานลูกนี่มันมีบุญแน่นี่ พอเราออกมาปุ๊บแดดร้อน ตอนที่นางจะออกมาแดดแรงมากนี่เขาจะอาจจะลงวันนี้แหละ
เนี่ย อ่ะ
แต่แกบอกว่าไม่รู้ไอ้ก้ามันจะไหว อืมมันเหนื่อยมัน
น้องเขานะ
อืมเพราะว่า
หมาใจดี
ทำงานหลาย หวัดดีลูกหวัดดีหวัดดี หวัดดี
ไปตรงต้นทุเรียนไปตรงนี้ก็ได้เพิ่นอยู่ไหมเนาะ
อยู่เห็นรถรถพ่วงแกอยู่
อ๋อสวัสดีจ้า จ้าโน่นเพิ่นอยู่เยอะเลย
ใส่ชุดอาบน้ำอยู่
เอาทำไมไม่ใช่ หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮะ
คิดยังสามดอกนี่
เนี่ย
อ่ะเนี่ย
เลยนะ คิดยังเขียวขึ้นเลยดิ
เอานี่ใส่ด้วยดีไหมตุกนี่ เอานี่ใส่ด้วยแถมให้แกดีไหม
ใช่ใช่ดีดีดี
แกว่าหายแล้วดีแล้วเออ
เนาะ
ดีจ้ะ
เอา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 ขวดหรือเอาเป็นเซตเลย
เออ
เอาเอาเป็น
เอาแต่ขวดเหรอวะ
เออเอาแค่เอาแค่สองขวดจ้ะ
แค่สองรอบก็เขียวหมดแล้วละเหลือง
เอาแค่นี้เนาะเออชุดนั่นจ้ะโอเค
เอา จ้ะ เอาแค่สองอันเนี้ยจ้ะ
จ้า
สองอัน
เอานั่นใส่ไปด้วยเนาะนี่เนาะใส่ไปเลยจ้ะ
จ้ะ สองสองขวดอันนี้อ่า
ท่านประธานให้เอามาฉีด
เดี๋ยวเปิดอันนี้โอเค
โอ้ยสงสารนางแบบเขาเอา
เอ๊ะทำไมสินค้ายังไม่ถึงเลยเหมือนกันน่ะวันนี้ก็ไม่เห็นเลย
เออ คือจ่าแต่หนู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 ส่งเมื่อวานตอนเย็นไปให้แม่หนูถึงเด้ๆหนูโทร
แสดงว่าวันนี้ค้าส่งค่ะ สามท่านประธานทำไม
เออ
หนูโทรไปหาแม่หนูลูกหนูมันกรี๊ดใหญ่เลยมันได้กินกันนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขียวหมดเลย
เออใช่ไหม
เอาเขียว
นี่
จากที่ใหม่ๆเขียวหมดแล้ว
แล้ว
อ้าวนี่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 
สามรอบออกมาแบบ
นี่นี่นี่
ตายที่ที่ถ่ายถ่ายไว้นะ
เนี่ยขนาดอันเก่าอันเก่าที่ว่าเหลืองๆใหม่ๆเลยนะ
อันนี้มันเหลืองแต่ว่าหายแล้วนี่นี่นี่อ่า
หนูได้ถ่ายไปไหมล่ะ
หือ
บอกให้ถ่ายไว้นะเหลืองเออเฮ้อน่ะนะ
สุดยอดเลย
ดูไอ้ใบหัว
ปาดมันต่อแตกออก
เปิดเอาให้กับเพื่อนๆก็ดูต้องเปิดไมค์ด้วย
แตกออกมียี่มาห้าแล้วพุ่นน่ะอู้แตกดอกออกปาด
กดไฮไลท์เลย
ตั้งขากล้องบรรยาย